ไอ้บิ๊กมึงคิดยังไงที่กูเป็นสองพี่น้องตระกูลไรวะมึงเคยอ่านหนังสือวิทย์ป่ะ
เครื่องบินลำแรก สองพี่น้องตระกูลไร
ไอ้พวกเปลี่ยนจากตระกูลไรเป็นตระกูลอะไรดีวะ
ตระกูลไรสมอง
โอ้แรงมาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชาวเตเบียไอ้ชาวเตเบีย
ดี ชาวเซเบีย
<laughs> ไม่เห็นนะมันนั่งรถเข็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันนั่งรถเข็น ไม่เห็นแล้วอ่ะไม่เห็นเลยกูแม่
ไอ้เหี้ยชาวเซเบีย ไม่ประเด็นคือไม่ได้นั่งมันวิ่งด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
They try to kill me when I fought back. I cracked the skulls with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight.
บิ๊ก
ฮะวัด
มันคือแบบอะไรวะ
มันคือแบบการสร้างเครื่องบินไปหรือมันก็สร้างเรือไปเรื่องนะ
มันบอกว่าอะไรนะอะไร Plane Crazy อ่ะ
ใช่ map ชื่อเพลงเชซี่นะครับ นี่คือ
ชื่อ Plane Crazy ใช่ไหมกูเป็นคนที่เล่น
map
Roblox น้อยมากเลยเว้ย
ใช่
นับครั้งเลยเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ไม่แปลกใจที่มึงจะไม่รู้จักเว้ยไปมึงสร้างเครื่องบินเลย
<laughs> อ๋อใช่อ่ะบิ๊กมึงรู้ไหม
อันนี้คือที่ของมึงเว้ย
อ๋อนี่ที่กูใช่ไหม มึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูตอนที่กูเริ่มถ่ายคลิปไหม
เออ เกิดอะไรขึ้นวะ
กูตัดเล็บมาใช่ไหม
เล็บขบเหรอ
ไม่ใช่เล็บขบ <laughs> กูตัดเล็บใช่ไหมแล้วมันจะมีคล้ายๆหนังมันออกมาเป็นหนังแบบมันลอกๆอ่ะ
แล้วมึงก็ดึงแล้วทีนี้มันก็ฉีกไป <laughs> จนถึงหน้ามึง
ไม่กูไม่ดึงกูใช้ที่ตัดเล็บอะกรรไกรตัดเล็บอะแบบ ตัดหนังใช่ไหม
เออ
แล้วก็ค่อยๆแงะแงะแงะแล้วตัดตัดตัดแล้วก็สักพักกูไม่ยั้งมือไงตัดเนื้อชุบเลือดไหลเป็นทางเลย
ให้ป้าไป
เอ้ยกว่าจะนิ้วทวดนะกว่าจะไม่มีนิ้วกด spacebar แล้วบิ๊ก
พ่อไงเหี้ย
<laughs> แล้วกูสร้างเรือยังไงวะ
เออต้องสร้างไว้นี่อ่ะ กดอันนั้นที่มันเป็นรูปค้อนอ่ะ
กดลูกคน
แล้วมึงก็สร้างไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
เอาที่มึ งชอบเราจะสร้างก็อยู่ไหนเนี่ยนักวิศวกรนะพวกเรา
ได้เลย สร้างเครื่องบิน
ไม่รู้อะไร
มันมีกี่อันอ่ะมันให้มันจำกัดบล็อกปะ
ไม่จำกัดไม่จำกัดเท่าไหร่ก็ได้
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่เท่าไหร่ก็ได้ดิมันจะมีบอกอยู่ที่2,000อะไรอ่ะ
กูจะสร้างยังไงวะกูสร้างไม่เป็น
เออก็สร้างให้ศูนย์มันตรงแค่นั้นพอแล้วมึงใส่ที่นั่งอะไรยังอ่ะ
ขนาดเขาสอนกูยังไม่รู้เรื่องเลยดิกูโง่ขนาดไหน
มึงใส่ที่นั่งอะไรยังอ่ะ
Click on the อะไรนี่ propeller button มันมีปุ่มตรงไหนกดวะ
ที่มันเป็นอันนั้นน่ะ
อ๋อนี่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 แล้วก็วาง
เออนี่ไม่ใส่ใบพัดที่เหมือน
<laughs> เอ้ยกูทำเครื่องบินแต่กูไม่มีใบพัดกูลืม
ใส่ใบพัด ใส่ใบพัดแล้วก็ที่นั่งด้วยแล้วก็ไอ้พ่นด้วย
ไปเลยว่าเครื่องบินกูไม่มีใบพัด ติ๊กเอ้ยโอ้ เฮ้ยกูขับเครื่องบินได้โอ้โห
ที่เหลือมึงก็ใช้ทำเอง
<laughs> กูอ๋อ ไอ้ควายเอ้ย เครื่องบินกูหายไปไหนแล้ววะ <laughs> กูรู้แล้วทำไมกูตกเครื่องบินบิ๊ก
ทำไมมึงกด spacebar
มึงดูท่านั่งกูล่ะ
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
มึงดูท่านั่งกูท่า นี่กูกำลังจะขับเครื่องบินกูเว้ย กูอยากจะทำให้ลูกความฝันกูเราเป็นจริง ไปเล
บ้านะ
ย
มึงพูดบ้าๆนะคนอย่างไอ้นั้นเนี่ยจะทำเครื่องบินได้เหรอ
<laughs> มันเป็นจริงไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปดูเครื่องบินกูดิวะ
แบบถ้ามีคนสัมภาษณ์มาโอ้เครื่องบินเป็นไงบ้างครับอะไรแบบเนี้ย
หัวปักเอ้ยมันเห็นกูไหมเครื่องบินกูหัวปักเว้ยโอ้แรงมาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชาวเตเบียไอ้ชาวเตเบีย
ดี ชาวเซเวีย
<laughs> ไม่เห็นนะมันนั่งรถเข็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันนั่งรถเข็น ไม่เห็นแล้วล่ะไม่เห็นเลยกูแม่
ไอ้เหี้ยชาวเซเวีย ไม่ประเด็นคือไม่ได้นั่งมันวิ่งด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
มันวิ่งแต่มันนั่งรถเข็นนี่คืออะไรวะ กูติด
ไอ้เหี้ย
กูอยากเห็นชัดๆไว้อยากกูขอมาดูดิ ขอไปดูใกล้ๆเลยนะ ไอ้เหี้ยยิงด้วยไม่ยิงด้วยชาวเดเบียยิงด้วย
ทำไมเครื่องบินกูไม่ควรอยู่ตรงนี้นะ ลบดีกว่า
เด็กมึงคิดยังไงที่เราติด jet engine ลงไปในเครื่องของรถยนต์วะ
มันก็จะกลายเป็นหมื่นแรงมา
เฮ้ยมันมีจริงนะบิ๊กรถหมื่นแรงม้าแบบพุ่งมาเลยอ่ะมันมีจริงนะ มึงเคยเห็นป่ะในสารคดีอ่ะ
กูเคยเห็นเนี่ยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาสร้างเครื่องบินต่อนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ไอ้เสียมันเด็กเหี้ยเลย
เมื่อกี้ โอ้ยเหี้ยมึงด่ากูไอ้สัตว์มึงด่ากูเด็กเหี้ย
อะไร
มึงเตรียมตัวเรียกพี่บิ๊กอีลอนมัสได้เลย
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้บินเร็วมากไม่เครื่องบินกูบิน200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเว้ย เป็นไงมึงเขินไปเลยดิเหี้ยเจอคนอย่างกูอ่ะอีลอนมัสก์ขนาดไหนเชียววะ
ไหนเครื่องบินมึงวะ
เนี่ยกูยังบินอยู่
ไหน
เนี่ยจอดอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไหนวะมันชน
เห็นไหม
เครื่องบินโคตรกระบอกเลยไอ้สัตว์
<laughs> เอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยกูก็ได้ว่าเครื่องบินจริงๆไอ้สัตว์
มึงเห็นว่า
มึงหลอกกูนายมึงหลอกกูกูไม่คุยกับมึงแล้ว
พอมี jet engine แล้วบินไม่ขึ้นกูไม่รู้จะทำยังไง กูอยากเห็นว่าเหี้ยของไอ้ปิ๊กอะไอเดียมันจะขนาดไหนวะ อาจจะออกจากสมองของมันอะออกมาจากเดนไดไง
เอามาจากขี้เลื่อย
<laughs> เหี้ยเรื่อยไอ้ปิ๊กมึงคิดยังไงที่กูเป็นสองพี่น้องตระกูลไรวะมึงเคยอ่านหนังสือวิทย์ป่ะ
เครื่องบินลำแรก สองพี่น้องตระกูลไร
<laughs> ไอ้พวกเมียจากตระกูลอะไรตระกูลอะไรดีวะ
ตระกูลไรสมอง
<laughs> ไอ้กูไร้สมองเหรอ
แรงใต้เลย
เอ้ยกูเป็นคนตายไงน้องเป็นคนตาย แต่ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้าเรา EP นี้ไปละบ๊ายบาย มันกล้าอากาศด้วยอ่ะ
กูบังคับไม่ได้กูบังคับไม่ได้กูบังคับ